Green University ก็คือสถานที่ที่เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว แล้วก็ผลิตบุคลากรก็คือนักศึกษานะสีเขียวเป็น Green Student ออกไปสู่สังคมเพื่อสร้างสังคมให้เป็น Green Social นะครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ตระหนักในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่แรกในการเริ่มสร้างสถาบันแล้ว เพราะฉะนั้นที่ดินของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยเป็นที่ดินที่เดิมทีเนี่ยเป็นท้องทุ่งนา เรามาพัฒนาตั้งแต่แรกโดยไม่ได้รบกวนกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ นั่นหมายความว่าเราคงยังรักษาสภาพความเป็นที่ดินในท้องถิ่นเดิมนะครับ แล้วก็พยายามรักษาให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ร่วมกับสภาพแวดล้อมโดยรอบใกล้เคียงได้ นโยบายของมหาวิทยาลัยในเรื่องของการใช้ทรัพยากรเนี่ยก็จะมีหลักๆนะฮะอยู่ด้วยกันโดยใช้ระบบของการสร้าง 5R ขึ้นมานะครับนะ 5R ของเราเราก็ตั้งว่า Give me five ประมาณนี้นะครับ อันแรกก็คือ 1 ก็ reduce ลดการใช้ทรัพยากร นะโดยเฉพาะทรัพยากรที่เป็นใช้แล้วหมดไปให้น้อยที่สุด โดยการใช้พลังงานทดแทน หรือทรัพยากรทดแทน เช่นของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะมีโรงงานผลิตไบโอดีเซลนะฮะซึ่งผลิต จากน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันพืชจากโรงอาหารนะแล้วก็มีส่วนร่วมจากบุคลากรเข้ามาในการเอามารีไซเคิลเพื่อผลิตเป็น ไบโอดีเซล ใช้ในกิจการงานรถเกษตร หรือรถ transportation ภายในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็ใช้ไบโอดีเซลที่ผลิตเองนะครับ นอกจากการผลิตแล้วเนี่ยเรายังลดเรื่องของการนำเข้า วัสดุที่ใช้แล้วหมดไปหลาย ๆ อย่าง เช่นอย่างกระดาษเนี่ยที่พูดไปแล้วนะครับเราก็นำมาใช้ใหม่จนกระทั่ง หมดสภาพแล้วเราก็เอาไปรีไซเคิลส่งเข้าโรงงานรีไซเคิลนะครับสารเคมีก็จะใช้น้อยลง แล้วก็มีการผลิต สารชีวภาพทดแทน เช่น เรามีการวิจัยโครงงานวิจัยในเรื่องการผลิตน้ำยา ทำความสะอาดจากสารธรรมชาติ จากพืชจากสมุนไพรเอามาทดแทนสารเคมี ซึ่งปัจจุบันเราสามารถผลิตได้ 100% ใช้ทำความสะอาดได้ทุกพื้นที่ของมหาวิทยาลัยไม่มีการนำเข้าสารเคมีแล้วนะครับเรื่อง R ตัวถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ Reuse Recycle ซึ่งได้เล่าไปว่าเรามีการ Reuse น้ำเอามาใช้นะครับ Recycle ขยะนะเรามีการแยกประเภทขยะอยู่หลายๆประเภท เช่นขยะ ใช้แล้วทิ้งไปขยะอาหาร แล้วซึ่งเราก็เอาไปส่งเข้าไปเลี้ยงสัตว์นะฮะหรือขยะพวกผลไม้เราก็มาผลิตเป็นสาร EM นะซึ่งผลิตเองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของขยะสารพิษสารเคมีสารติดเชื้อเนี่ยเราก็ส่งไปกำจัดใน บริษัทที่รับกำจัดพวกสารเคมีโดยตรงโดยไม่การปะปนไปกับสารขยะทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ reuse recycle นะครับ นอกเหนือจากนั้นมหาวิทยาลัยก็ยังมีโครงการในเรื่องของการ renovation นะฮะ renovation เราจะ replace อะไรต่างๆ ที่เป็นอุปกรณ์ที่มันสิ้นเปลืองการใช้พลังงานนะครับ เช่นหลอดไฟเนี่ยเราเข้าโครงการเกือบทุกอาคารแล้ว เราเปลี่ยนหลอดประเภทเดิมที่บริโภคใช้ไฟสูง ปัจจุบันเราเข้าสู่โครงการใช้หลอดผอมนะฮะ T5 แล้วเกือบทุกอาคารเรายังมีโครงการที่ใช้ ตัวหลอดประหยัดพลังงาน นอกเหนือจากเครื่องจักรอุปกรณ์ที่เรามีเปลี่ยน อย่างเครื่องปรับอากาศเราก็จะมีการกำหนดอายุของมันว่า ในหนึ่งตัวประสิทธิภาพมันใช้ได้กี่ปีพอถึงเวลาปุ๊บเราก็จะขึ้น list มาแล้วก็ replace มันนะครับ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีการคิดใหม่นะ คิดใหม่ก็คือเป็น renew นะ renew แล้วก็หาพลังงานทดแทนมาใช้นะซึ่งปัจจุบันเราก็จะมีโครงการนำพลังงานธรรมชาติพลังงานสะอาดมาใช้ โดยการผลิตพลังไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ซึ่งอาคารใหม่ๆเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาอย่างเช่น Tourism Tower นะครับ Imagine Village เราก็จะมีการติดตั้งตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ในพื้นที่ที่เป็นส่วนที่เราต้องใช้อย่างสิ้นเปลือง นั่นหมายความว่าพื้นที่ที่อาจจะเป็นทางเดิน ทางหนีไฟหรือเพื่อความปลอดภัยหรือกลางคืนนะครับ อันนี้เราก็จะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะฮะซึ่งจะมาผลิตไฟใช้ทดแทนไฟที่ผลิตจากไฟหลวงหรือไฟจากน้ำมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ criteria ทางด้านของทรัพยากรนะครับ ถัดมาเรื่องของการ transportation นะครับ อันนี้ก็จะพูดเป็น criteria หนึ่งในการ ranking ในระบบ UI Green ของมหากรุงเทพนี้เราเริ่มตั้งแต่ต้นเลยตรงที่วิเขตของเราเนี่ยเราใช้ระบบ carpool นะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ส่งเสริมให้มีการใช้รถ นะครับ เราจัด carpool มาตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดวิเขตเลย นักศึกษาที่มาเรียนที่นี่เนี่ยนะครับ ก็จะไปขึ้นรถที่ในเมืองนะครับ ในเมืองนะครับ เป็นรถบัส มีประมาณ 30-40 คัน ซึ่งก็จะขนส่งนักเรียนมาด้วยกันมาที่วิเขตรังสิตนะครับ แล้วก็ขนส่งกลับไปที่ในเมืองนะครับ อันนี้คือโครงการแรกเลยตั้งแต่เปิดวิทยาเขต ส่วนระบบการ เรียกว่าภายในการสัญจรภายในนะครับมหาวิทยาลัยก็หลีกเลี่ยงของการใช้รถเหมือนกัน แล้วออกแบบด้วยการออกแบบนะครับ ออกแบบกลุ่มตัวอาคารเนี่ยให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเดินเชื่อมอาคารได้ถึงกัน นะโดยไม่ต้องใช้ระบบขนส่งภายใน ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยจะมีกระบวนการทำเรื่องของ green เนี่ยสามเป้าหมายหลักๆนะครับ อันแรกเลยเรื่องกายภาพเป็น physical นะครับ คืออาคารที่เราสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เราสร้างอยู่เนี่ยเราจะกำหนด KPI ของตัวอาคารตั้งแต่แรกในการออกแบบเลยว่าอาคารนี้ จะต้องประหยัดพลังงาน จะต้องลดการใช้พลังงาน จะต้องใช้อุปกรณ์ที่ใช้พลังงานน้อย จะต้องมีค่าสัมประสิทธิ์ความและเรียกว่าถ่ายเทความร้อนน้อย ซึ่งตัวนี้มันผ่านเกณฑ์ UI หมด นี่เป็น physical ของมันนะครับ นอกจากนั้นเรายังมีระบบ มหาวิทยาลัยกรุงเทพใช้ระบบของคอมพิวเตอร์ในการบริหารจัดการ เรามี เรียกว่าระบบ Building Automation System นะครับ ซึ่งมาช่วยในการบริหารจัดการเรียกว่า Energy Management มีทั้งการจัดการพลังงานไฟฟ้า การจัดการการใช้ไฟ ที่ไปใช้ผลิตเครื่องปรับอากาศนะครับ เป็น Chiller Management นอกจากนี้เรามีระบบศูนย์รวม นะซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราสามารถที่จะ manage เรียกว่า timing ของการใช้พลังงาน มีการ cut ก็เรียกว่า cut peak นะการใช้พลังงานบางครั้งเนี่ยในมหาลัยจะมีการใช้พร้อมๆกันสูงขึ้น การใช้พร้อมกันสูงขึ้นเนี่ย ทำให้การผลิตไฟต้องลงทุนมากขึ้นในโดยภาพรวมของสังคม เราก็จะควบคุมนะมอนิเตอร์ตลอดเวลา แล้วก็ถึงจุดหนึ่งที่มันจะถึง peak เราก็จะ cut peak นะแล้วก็โปรแกรมการใช้ห้องเรียนของเราเนี่ยเราตั้งเวลาเลยว่าถ้าอาจารย์เข้าสอนแอร์ถึงเปิด ถ้าอาจารย์ไม่สอนแอร์ก็จะดับนะชั่วโมงไหนว่างก็จะดับไฟดับแอร์ไป นี่มีการจัดการ เกือบ 90% ของพื้นที่แล้ว นะเป็นเรื่องของ physical สองในเรื่องของสังคมนะเราสร้างเองมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยสร้างชุมชนในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมนะครับเรามีชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เรามีคณะกรรมการจัดการสิ่งแวดล้อม เราผ่านมาตรฐาน ISO 14001 มาแล้วนะครับ Certify เรียบร้อยแล้ว เรามีโปรแกรมของการมีส่วนร่วมว่าเราอยู่ด้วยกันในชุมชน เราไม่สร้าง เรียกว่ามลภาวะหรือมลพิษให้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เราอยู่ร่วมกัน แล้วก็ไม่สร้างผลกระทบให้กับชุมชนที่อยู่รอบข้างเรา อันนี้จะเป็นโครงการที่เราสร้างเรียกว่าคุณภาพชีวิตภายในมหาวิทยาลัยของเราเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของสังคม ถัดมาเรื่องที่ 3 ที่เราตั้งขึ้นมาก็คือเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมนะครับเราจริงๆแล้วเรื่องเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะครับแม้ว่า UI Green ก็ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ เราตีค่ามูลค่าของเรื่องเรียกว่า มูลค่าของสินค่าของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นต้นทุน นะครับแต่ถ้าเราเทียบเป็นเงินบางโครงการบางกิจกรรมในเรื่องของการจัดการพลังงานสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าคิดในเชิงหลักของ ทางหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยบางทีไม่คืนทุน นะซึ่งโครงการบางที่เจ้าของอาคารบางที่อาจจะเห็นว่ายังไม่คืนทุนก็ยังไม่ลงทุนก็ยังไม่ทำ แต่ในมหาวิทยาลัยกรุงเทพเองเนี่ยเราคิดถึงเรื่องของต้นทุนธรรมชาตินะครับถ้าเราสามารถลดการใช้ทรัพยากรลดการใช้พลังงาน นั่นหมายถึงเราได้กำไรเรื่องของการรักษาโลกนี้ไว้ในอนาคตอีกตั้งหลายพันปีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสังคมเศรษฐกิจแล้วก็กายภาพของมหาวิทยาลัยกรุงเทพจริงๆเราก็ทำในเรื่องของ Green University นะครับไม่ได้หวังที่จะไป ranking นะเราทำเพื่อผลประโยชน์ของชุมชนของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยก็เรียกว่าเราวัดกับตัวเราเองนะครับคืออะไรที่ทำแล้วเกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยผลตอบรับก็คือจะตอบรับกับบุคลากรกับนักศึกษาภายใน